เบนซ์เรซซิ่งพ้นคุก ลั่นเหมือนได้ชีวิตใหม่ เศร้าเสียโอกาสเลี้ยงลูกชาย จากกรณีศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีแพทณปภา ข้อหาสมคบค้ายาเสพติด แต่มีความผิดในข้อหาฟอกเงิน ซึ่งต้องโทษจำคุก สาม ปี สี่ เดือน แต่ในขณะนี้เกินระยะเวลาในการรับโทษ จึงทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องปล่อยตัวในเย็นวันนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เบนซ์ในชุดเสื้อเชิ้ตเดินออกจากเรือนจำพร้อมกับคุณแม่ ก่อนจะโผกอดคุณแม่ด้วยความดีใจ และยกมือไหว้สื่อมวลชนที่มารอทำข่าว จากนั้นได้เปิดใจเป็นครั้งแรก โดยบอกว่าในฐานะคนที่สู้คดีต้องอยู่ด้วยความหวัง เพราะไม่รู้ว่าจะได้ออกจากคุกเมื่อไหร่ ตลอดการต่อสู้ หก ปี ต้องสูญเสียอะไรหลายอย่าง รวมถึงเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดี ที่มาหลอกในการสู้คดี เสียเงิน เสียเวลา เสียชื่อเสียง แต่วันนี้ศาลตัดสินแล้ว ขอให้เคารพคำตัดสินของศาล และอยากจะถามว่าจะมีหน่วยงานไหนชดใช้ในสิ่งที่ตนสูญเสียไปได้ไหม เพราะตนเองสูญเสียโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายเพียงคนเดียว ไม่มีโอกาสที่จะได้สอนลูกเดิน สอนลูกปั่นจักรยาน ไม่มีโอกาสสอนลูกเรียกพ่อด้วยซ้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครสามารถทำให้ตนย้อนเวลากลับไปได้ และตั้งแต่ที่อยู่ในคุกก็ไม่เคยให้ลูกมาเยี่ยมเลย เพราะลูกอยู่ในวัยกำลังจดจำ วันนี้ในส่วนของคดีขอให้จบลงแค่นี้ อดีตภรรยาแพทณปภาและน้องเรซซิ่งลูกชายที่อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวจะกลับไปเจอกันที่บ้าน หลังจากนี้ตั้งใจอยากจะใช้เวลากับครอบครัวและรับประทานอาหารฝีมือคุณแม่ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ